เดี๋ยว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  อ่านี่เชฟใหม่อีกแล้วเชฟใหม่อีกแล้วดูครับโอ้ทำอะไรทำอะไร
ข้าวผัด
ข้าวผัดข้าวผัดไก่เหรอ ข้าวผัดไก่ใช่ไหม โอ้โหนี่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  ตอนนี้เรากำลังปั้นเชฟใหม่ๆครับ นี่ เรามาดูเรามาดูข้าวผัดฝีมือเชฟใหม่อันนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่ใหม่ล่าสุดเลยครับ
Ah, tu ni.
Molek eh. Kira dua butik.
อ่าเป็นไงเป็นไง โอ้ดูดูลีลาครับดูลีลาครับตอกไข่ครับตอกไข่ ตอกแล้วครับ นี่ นี่ครับ อ้าวใบที่สองฟองที่สอง นี่ใบสองครับ นี่ครับ
Kapi.
Suka.
เอาปรับไฟหน่อยปรับไฟหน่อยเอา
Kita we kita
โอ้โหดูท่าทางมั่นใจนะครับ
lagi.
ท่าทางมั่นใจมากเลยครับ
Ah,
นี่ครับดูครับลีลาครับ
Mati.
เอาข้าวเลยครับอ๋อ ข้าวผัดไก่ดูนะครับฝีมือเชฟใหม่ครับ ถามจริงมั่นใจไหม
ใจมาก
มั่นใจมากมั่นใจจริงเหรอ อ่ามั่นใจมากครับอ่าอ่าอ่า
Kita kita we kau.
อ่ามั่นใจก็มั่นใจครับ โอ้ดูลีลาดูลีลาครับไม่ธรรมดาครับ นี่ครับสอนวิธีการผัดนะครับวิธีการผัดนะครับ
Kenapa?
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เป็นไงเป็นไงเป็นไง
Berat.
ฮะเบื่อ
Ada?
หนักหนักหนักเหรอ อ่าได้เวลาปรุงรสแล้วครับ ได้เวลาปรุงรสแล้วครับ
Ada. Kamu boleh kata. Tu, ada. Kau, boleh kata. Kaki. Ini. Nak Dah bawah nak atas. Dia bawah naik atas. Ha tu. Dia bawah naik atas. Tak ni. Hmm, ดูครับดูครับ Dia bawah naik atas. Ni dia dia dia. Ni kat mana? Tak buat gini. Gini. Tak ada.
สู้ๆหน่อย ว่าไงว่าไง โอ้โหดูครับท่าทางมั่นใจมากเลยนะครับดูฮะไม่รู้ตอนนี้หายใจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
Boleh.
นะครับ <laughs> ชิมดูชิมดู อ่าเป็นไง
Tak pandai buat cak kan.
Sedap ke tak sedap?
<laughs> เป็นไง
Puasa sedap ke tak sedap? Masin ke tak masin, tahu lah ke.
อ่ะ
Manis.
Masin ada.
Kita dah eh. Oh, memang tak pandai dah cak kan.
<laughs> ชิมแล้วครับแต่ว่าไม่รู้รสชาติเป็นแบบไหนครับดูฮะชิมแล้วเอารสชาติเป็นไง
ถามเช็ควันนี้
โอ้ดูครับ อือตั้งใจมากเลยครับตั้งใจอย่างมากเลยนะครับ
Ah, ini lah.
อ่า อาซิยะ
Ya.
Ya, berapa minit?
เอาละเอาละเอาละ เดี๋ยวเรามาชิมดูเดี๋ยวเรามาชิมดู เดี๋ยวมาชิมดูครับ อ่าได้เวลาตักใส่จานแล้วครับตักใส่จานแล้วนะครับ นี่ครับตักใส่จานแล้วนะครับ อือหน้าตาโอเคเลยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติเป็นแบบไหนครับ
Hmm.
โอ้โหย่อยซะที่ไหนนะครับดูฮะ ฝีมือโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน โอ้โห ข้าวผัดซีอิ๊วไก่ ใช่ไหม ผัดซีอิ๊วไก่ครับข้าวผัดซีอิ๊วไก่ใช่ไหม มั่นใจไหมมั่นใจไหม
มั่นใจที่สุด
มั่นใจที่สุด แน่นะมั่นใจแน่นะ
ครับ
อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติดู นี่ครับนี่ครับอ่านี่นี่อีกสองจานครับอีกสองจานนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติดู
เย็นเนาะ ชิมเลย
อืมดูครับ
เดี๋ยวนะ
เป็นไงเป็นไง เป็นไง
อืม
ฮะ เป็นไงโอ้โหแสดงว่า อร่อย
พูดไม่ถูกเลย
พูดไม่ถูกเลย
อื
อ่าอันนี้เชื่อไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นคนทำเองนะครับเชื่อไม่ได้นะครับต้องให้คนอื่น
ม
<laughs> ต้องให้คนอื่นตอบนะครับ โอ้โหแสดงว่าไม่ธรรมดาแสดงว่าไม่ธรรมดาครับ เอามาแล้วอันนี้คือนักนักชิมตัวจริงครับนี่ครับนักชิมตัวจริงครับ ดูร่างก็รู้ครับดูร่างก็รู้นะครับ อ่ะ อ่าลองชิมดู นี่นี่ครับลองแล้วลองแล้ว ไม่บีบมะนาวก่อนนะ อืม เป็นไงเป็นไง
อร่อย
อร่อยโอ้โหอันนี้เชื่อได้ครับเชื่อได้นะครับโอ้ยิ้มเลยนะครับนี่ยิ้มเลยนะครับเชฟมือใหม่ครับโอ้สุดยอดสุดยอด เก่งมาก
สอง
อ่ะตากล้อง
อือหือ
โอ้เร็ว
อืมอร่อยจริง อร่อยจริงอร่อยจริงอือหือ
เอออืมแล้วกัน
อือหืออร่อยจริงแต่ว่าหมดแล้วใช่ไหม
อร่อยแบบนี้วันหลัง
หมดแล้วใช่ไหมอยากได้สักจานหนึ่งหมดแล้วใช่ไหม
อร่อยแบบนี้ วันหลังต้องทำเมนูใหม่แล้ว
อือหือ
ต้องทำเมนูไหนเลย
อ๋อโอเคโอเคข้าวผัดซีอิ๊วไก่นะครับ นี่นี่ครับข้าวผัดซีอิ๊วไก่นะครับอ่าโอเคผ่านนะครับผ่าน ฝีมือโอเคใช้ได้นะครับทำครั้งแรกนะครับ